คนเราอยู่ในโลกนี้อยากจะรับความสุข แต่ความสุขไม่ได้อยู่ที่การรับอย่างเดียวมันอยู่ที่การทำด้วย อย่างท่านบอกไว้ กิริยาของบุญ การให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนานั่นก็เชื่อแห่งความสุข ดูสิมันอยู่ในกิริยาด้วยไม่ใช่เฉพาะในผลที่จะได้รับ ก็ท่านได้พูดถึงอานิสงส์ของการให้ทานอานิสงส์ของรักษาศีลอานิสงส์ของการภาวนา ถ้าพูดถึงอานิสงส์ในอนาคต มันก็อย่างหนึ่งแต่อานิสงส์ในปัจจุบันนี่สำคัญมาก เราให้ทาน ในระหว่างที่ให้ทานนี้เราก็เบิกบานขึ้นมาเรามีพอที่จะแบ่งให้คนอื่นเขาได้ เราไม่ได้ยากจนถึงขนาดที่ว่าไม่มีอะไรที่จะให้ ใจของเราก็กว้างขวางขึ้นมา ไม่ได้คับแคบใจที่ให้ทานนั้นในระหว่างที่ให้ทานนั้นก็มีความสุขอยู่ อย่างท่านบอกไว้คิดที่จะทำมันก็มีความสุขทำกำลังทำอยู่ก็มีความสุข ทำแล้วก็มีความสุข ทั้งสามการ เพราะฉะนั้นเราเพ่งดูความสุขที่มีในการทำการรักษาศีลก็เช่นเดียวกันก็บางครั้ง เราจะ รักษาศีลอยู่ก็เสียเปรียบเขา โกหกก็โกหกไม่ได้ แต่ว่าช่างหัวมันความดีที่ได้จากการโกหกนั้นมันอีกไม่นานแต่เราเองก็ไม่มีความ ภูมิใจในตัวเอง แต่เมื่อเรารักษาศีลของเราบางทีก็เสียเปรียบเขาแต่ช่างหัวมัน เราได้คุณธรรมในจิตใจของเราสิ่งที่มีล้ำค่า การภาวนาก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราให้ทานรักษาศีลอยู่แล้วเราก็มีความภูมิใจในตัวเองความมั่นใจในตัวเอง คือการภาวนานี้ไม่ใช่ง่ายๆนะแต่จะให้อยู่กับอารมณ์เดียว ใจของเรามันคุ้นเคยกับการที่เที่ยวไปโน่นเที่ยวไปนี่ กลับไปกลับมา แค่ในวินาทีเดียวมันไปรอบโลกได้ ในนิสัยของเราเป็นอย่างนั้นที่จะฝืนนิสัยนั้นก็ต้อง มั่นใจในตัวเองว่าเราจะทำได้และในระหว่างที่เราต่อสู้กับกิเลส เราก็รู้ตัวว่าเรายกระดับจิตของเราได้ เพราะฉะนั้นให้มีความสุขในการทำ คือคนที่มีรับรับรับอย่างเดียวมันก็อยู่ในโลกนี้มันที่จริงเขาไม่มีความสุข แต่คนที่สร้างขึ้นมาก็มีความสุขในว่าตัวเราเองเป็นผู้ที่ รับผิดชอบอยู่มีความสามารถอยู่ ใจของเราไม่ได้คับแคบ เพราะฉะนั้นให้มีความสุขในการทำความสุขของเราจะได้มีโดยรอบทั้งในเหตุการทำนั้นผลที่รับจากการกระทำนั้น ความสุขของเราจะได้สมบูรณ์ รอบด้าน